สวัสดีครับ หน่วยงานและประชาชนชาวไทยร่วมมือกันนำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้ทหารตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และสนับสนุนการปฏิบัติงานของทหารที่ต้องทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยและปกป้องอธิปไตยของชาติ ถึงแม้ฝ่ายทหารไม่มีประกาศขอรับ เพราะมีเสบียงอาหารเพียงพอแต่ประชาชนก็ต้องการช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถทำได้ ผมเห็นเอกชน สมาคมและองค์กรต่างๆเดินทางเข้าไปในที่ตั้งหน่วยทหาร พร้อมกับนำอาหารเครื่องใช้และเครื่องอำนวยความสะดวกไปมอบให้ แสดงถึงความมีน้ำใจของคนไทยที่จะไม่ทอดทิ้งกันแนวหลังยินดีและเต็มใจที่จะสนับสนุนส่งอาหารและสิ่งของที่จำเป็นไปมอบให้แนวหน้าจนถึงที่ แม้ทางเข้าจะลำบากต้องอาศัยรถขับเคลื่อนสี่ล้อประกาศเพียงไม่กี่นาทีก็ได้รถที่อาสาสมัครที่พร้อมจะช่วยงานจนครบจำนวนที่ต้องการ ผมจะไม่พูดมากจะขอนำภาพมาให้ชมทุกท่านคงเคยได้ดูแล้ว ผมขออนุญาตนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งขอบคุณผู้ถ่ายภาพทุกท่าน สวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันก่อนนั้นเคยแตกสางสานเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง พระธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ไม่เนี่ยอยากเอาเนี่ยลงเอาเนี่ยไว้ข้างบนวันนี้ไว้แค่ ผมไม่มา ไอ้วันรับท้านะวัน มา ปล่อยเลยก้ม
เดี๋ยวรับไว้ที่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอารถใหญ่มาหมุนอีกทีหนึ่ง
หรือว่าวางพื้นแบบนี้ก่อนไหม
อ๋อไปที่นู่นอ๋อโอเค มันจะเสี่ยงเลย
นะผมนายจะให้ขึ้นข้างบนด้วยหรือเปล่าพี่
ไก่ อ๋อ แต่ถ้าแบตเสื่อมบอกผมนะผมมี ร้านแบตรับอยู่ จับไอ้รถกระสุนปืนใหญ่แบต200ที่หาไม่ได้ผมหามาให้ได้ อย่างนี้เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวผมดูให้ตัวเป็นดีเซลนะ พี่ถ่ายเครื่องเดินผมดูหน่อยดิตัวอีฟก็ได้
ครับรับครับ
เดือนละ20,000อยู่กรุงเทพมี เอาไปลงให้เขา
ปั๊มดีเซล วันหนึ่งก็ไปกินอยู่ประมาณ3 ลิตร
นกสบาย
โอ้สบายนี่เติมอีกกี่ลิตรวันหนึ่ง
อ๋อแล้วขึ้นที่เขา
ตัวนี้ก็จะไม่ได้เปิดทั้งวันครับจะเปิดเป็นช่วงเวลา
แต่มันจะหนวกหูนิดนึงนะดีเซลอ่ะมันจะเสียงดัง
เดี๋ยว ผู้การท่านแนะนำให้ทำเป็นบังเกอร์
ครอบ
เก็บเสียง
อ๋อตัวเก็บเสียง
หลุมลง ครับหลุมลงแล้วก็อยู่ข้างล่างมันจะช่วย ชะลอเสียงลงได้นิดนึงช่วย save เสียงได้
นี่โปรมีภูมิความรู้มีโน้ตฮาวเฟี้ยวเฟี้ยว
ต้องระบายความร้อนหน่อย
อ้าวแล้วเอาไปไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันจะแตก
น่าจะแตกครับถ้า
อ๋อมันจะแตกใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวเราไปให้ตรง ตรงข้างบน
อ๋อไปส่งข้างบนแต่พี่มีรถนะ
ได้ครับ
มีรถพี่รถไปป่ะ
เดี๋ยวจะเอารถมารับที่สาม
จะง่ายกว่าเพราะตรงนี้ แตกได้
รถเบล
อันนี้บนรถมีอยู่ฮะแต่ว่า
การ
นั่นจะให้ถามแล้วเขาไป
ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลงตรงเนี้ยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวอีกสองฐานน่ะใช้ฐานละสองถ้าเป็นสี่ แต่มันจะมีดวงเล็กที่ผมบอกที่ว่าใส่ไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวผมทยอยมาให้ สั่งไปแล้วล่ะของมาแล้วก็ ที่ผมถามว่ามันต้องย้ายอ่ะ เดี๋ยวถ้าพี่มีแผนที่มันต้องย้ายของพวกตชด ผมมาสั่งเป็นรถเข็นโมรถเข็นมาให้อันนึง ที่ว่าจะเข็น
อันไหนที่เรา
ส่องไฟได้
อันเดียว แกะเอานะ
แล้วก็เข็นไป
แกะ
ผมเห็นของทีมพี่อ่ะไปทำยันในนี่เลยอ่ะที่ปั่นน้ำอ่ะ
ครับ
ที่ข้างบนอ่ะอะไรนะที่ไปยากๆอ่ะ ผ่านอะไรวะผ่านตรงกลางอยู่นั่นอ่ะ โคตรโหด มางั้นเดี๋ยวถ่ายเลยแล้วกันนะ
แกะเลยนะ
แกะให้เห็นนิดนึงว่าเป็นโซลาร์เซลล์ที่เมียน
เอางี้ มันจะเห็นป่าวะ
เอาลงหรือว่าเอาลงมาข้างล่างแบบ
เอา
ซีเขาสนุก
ระวังแตก
เอาพิงรถแผ่นหนึ่งพอแล้ว
อ๋อนี่อันนี้เราพันมาเดียวไม่เหรอวัน
ยกออกมาถือก็ได้ลูก
วางนอนใช่ไหม
หมุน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 อีกด้านหมุนขวางเลยลูกเดี๋ยวพี่ยืนข้างหลังแผ่นกับผู้การเขา
อันนี้ก็ได้
อันนี้มาขาดไปดีเว้ย
เห็น
เออก็ได้ครับ
นี่ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
เติมให้เต็มที่
ครับ
พี่เก็บราคาไหนเนี่ย โคตรเดียวเลย
ไม่หอมยาวอยู่ ราคาเอฟ
ตอนแรกเนี่ยทำไมต้องประสาน3โลโก้เพราะงานเนี่ยงานหยาบบอกเลยเพราะว่าพื้นถนนตรงเนี้ยเป็นเลนหมดครับรถใหญ่ตกหล่ม รถใหญ่ตกหล่มครับนะไม่สามารถไปได้แล้วก็ไปกันแบบทุลักทุเล ทำงานกันลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยรับปากทำถนนให้นะครับนอกจากทำถนนเรายังมีตัวอุปกรณ์ช่วยเล็งนะแบบทันสมัยจัดให้ฐานตัวใหญ่3อยากได้อะไรจัดให้นะพัดลม นะห้องน้ำนะครับห้องน้ำไม่รวมไป300,000 กว่านะอยากทำอะไรเราจัดให้ครับเพื่อให้ชายแดนแข็งแกร่งนะต้องบอกอย่างนี้ เราไม่ได้บ้าสงครามนะต้องเน้นว่าเราไม่ได้บ้าสงครามแต่ เราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างตอนนี้เรามีสร้างสะพานอยู่นะครับเรามีสร้างสะพานให้ทหารพรานอย่างที่สองตอนนี้เรากำลังจะซื้อกล้อง body cam ติดไว้เผื่อทหารลาดตระเวนครับเจอทหารของผู้รุกรานจะได้เห็นกันไปเลยว่าผู้รุกรานเนี่ยทำตัวน่ารักกับเราเปล่า นะแล้ว GPS เนี่ยแหละกล้อง body cam มี GPS ด้วยสามารถบอก location ได้ว่าตอนนี้อยู่ฝั่งไหนนะเอาโอเคใครอยากสนับสนุนมาที่มูลนิธิกันจะมาไม่สู้ให้เคลื่อนที่นะมันจะได้คล่องตัวนะครับ จุดเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญถนนลำเลียงเนี่ยไม่ใช่แค่จุดนี้หรอกถนนลำเลียงปืนใหญ่มันสำคัญยังไงปืนใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะตอนปี54เนี่ย สาดถล่มเข้าไปในฝั่งของผู้รุกรานหรือว่าถล่มใส่ผู้รุกรานเนี่ยผู้รุกรานเนี่ย ก็ยกธงขาวเลยเพราะว่าโหดมากของเราคือโหดมากจริงๆสภาพกำลังอุปกรณ์เราแข็งแรงมากนะครับขอแค่เนี่ยเส้นทางให้อุปกรณ์เราไปทำงานได้เนี่ยแค่นั้นจบเลยนะครับผมเชื่อว่าตัวเนี้ยหากเกิดภัยของผู้รุกราน เราก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม นะตัวเปลี่ยนเกมที่จะสาดเข้าไปใส่ผู้รุกรานที่เข้ามานะครับก็พัฒนาให้ดีนอกจาก เส้นนี้ นะเส้นนี้ที่เราทำนะตรงจุดที่มีระยะยาวกว่านี้เราก็ทำเข้าไปลึกแล้วแต่ในส่วนนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายภาพให้ดูได้นะครับแต่ให้ทุกคนเห็นแค่นี้ทุกคนก็พอรู้แล้วล่ะจากตอนแรกที่ถนนเนี่ยเป็นขี้เลน นะเป็นขี้เลนตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นถนน สามารถเดินได้สบายตอนแรกผมต้องเดินเกาะซอกๆเลาะๆออกไปนะตอนนี้เราทำมาถึงตรงนี้แล้วแต่ผมไม่ได้ทำคนเดียว ยังมี PC หลายคนที่ช่วยไปกับผม ทำคนเดียวไม่ได้ถามว่าถ้าอย่างนี้ฮอลงได้ไหมเหรอผมเชื่อว่าได้นะอย่างนี้ฮอลงได้สบายเพราะถ้าถนนระดับขนปืนใหญ่ได้แล้วฮอน่าจะลงชายแดน ความลำบากด้านในตรงนู้นเนี่ยกว่าเขาจะออกมาเอาอาหารทีใช้เวลา5วันนะครับนะเพราะว่ามันออกมาบ่อยๆไม่ได้เดินทางเนี่ยเดินเท้าเนี่ยประมาณ4ชั่วโมง รถเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงกว่า ลำบากมากวันนี้เรามีทีมออฟโรดที่รออยู่ตรงนู้นเตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยส่วนตรงนี้ถนน วันนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้รับความเมตตาจากทางท่านผู้การนะครับของปืนใหญ่นะมารับมอบนะครับและท่านเนี่ยก็กี้ก็บอกกับผมเองเลยว่า ดีกว่าเดิมมาก ถนนดีกว่าเดิมมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันขอบคุณโรงโม่หินทุกที่ในศรีสะเกษที่มาช่วยนะครับ